สวัสดีค่ะ ฉันเป็น Star Master ฮงโซฮยอน หัวหน้าศูนย์บังกาบังกาค่ะ ฉันเริ่มทำอะโทมี่เพราะแม่ของฉันเริ่มทำธุรกิจอะโทมี่มาก่อน แม่ของฉันเป็น Crown Master ชินจองอิม หรือที่รู้จักกันในชื่อดีว่าแห่งอะโทมี่ พ่อแม่ฉันมักจะซ่อน Life Scenario ไว้ใต้โต๊ะกินข้าวอยู่ตลอดเลย ฉันก็เลยโตมาพร้อมกับการเห็น Life Scenario ตั้งแต่เด็กเลยนะ ฉันได้เห็นพ่อแม่ประสบความสำเร็จจากการเขียน Life Scenario แล้วพอฉันเริ่มเขียนเรื่องของตัวเอง สิ่งต่างๆ ก็เริ่มกลายเป็นจริงทีละนิดเลย ดังนั้นที่ศูนย์ของเราเลยจัดให้มีวันเขียน Life Scenario เดือนละครั้งเป็นประจำเลยนะ นี่คือ Life Scenario แรกที่ฉันเคยเขียนไว้ ดูตรงนี้แล้วจะเห็นว่ามีแค่สุขภาพอย่างเดียวเลยนะ พอเช็คดูแล้วก็ หัวเราะตัวเองหนักมากเลยค่ะ ที่มีแต่ตอนนั้นฉันก็เขียนด้วย
แค่เรื่องสุขภาพอย่างเดียว
ความตื่นเต้นมากๆว่า ถ้ามันเป็นจริงทั้งหมด ฉันจะใช้ชีวิตแบบไหนนะ พอฉันเริ่มทำอะโทมี่หลายคนก็ถามว่าฉันได้ค่าใช้จ่ายจากแม่หรือเปล่า แต่จริงๆแล้วฉันไม่ได้รับเงินจากแม่เลยนะ เพราะตอนที่แม่ทำธุรกิจ Connection ของแม่ส่วนใหญ่ก็ไปสมัครครับแม่หมดแล้ว ก็เลยคิดว่าฉันต้องออกไปลงพื้นที่เอง ก็เลยเริ่มทำธุรกิจด้วยการเอาใบปลิวไปแจกตามงานที่มีคนมาร่วม100 คน ก็สวยมากเลยนะ นี่เป็นครั้งแรกที่ได้มาเห็นดอกซากุระเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเจ้าของร้าน พวกเราฝากใบนี้ไว้ให้หน่อยได้ไหมคะ อ๋อได้จ้ะ
ถ้าเรามีทั้งเฮโมฮิมแล้วก็เครื่องสำอางด้วยนะ
เพราะว่าเป็น cold contact ก็เลยรู้สึกกลัวมากตั้งแต่แรกเลยค่ะ ทำไมคนที่ไม่รู้จักกันถึงทำตัวเย็นชาแบบนั้น รู้สึกน้อยใจมากเลยนะ แต่พอฟังการบรรยายของประธานก็ได้ยินว่าคนที่จะประสบความสำเร็จในอะโทมี่ต้องบ้าให้ได้ แล้วก็พูดถึงเงื่อนไข 4 ข้อของคนบ้า ข้อแรกเข้าไปได้ทุกบ้านเลยนะ ข้อ 2 ยิ้มให้ทุกคนเลย ข้อ 3 คุยกับใครก็ได้เลย แล้วข้อสุดท้ายถึงจะโดนปฏิเสธก็อย่าไปเสียใจ แล้วเดินหน้าต่อไปนะ ฉันก็เลยคิดว่างั้นฉันจะลองทำอะไรบ้าๆแบบนั้นดูบ้าง แล้วก็ลงมือทำจริงๆเลย เดินเข้าไปแล้วพูดว่า สวัสดีค่ะ รู้จักอะโทมี่ไหมคะ สุดท้ายฉันก็ทำได้มากกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะ ถ้าฉันใช้ผลิตภัณฑ์อะโทมี่แล้วสามารถลดน้ำหนักได้ตั้ง 17 กิโลเลยนะ แต่เรื่องมันไม่ได้จบแค่การลดน้ำหนักนะ เพราะฉันยังได้ความมั่นใจกลับมาด้วย ฉันเป็นคนที่ชอบเที่ยวมากเลย จนถึงตอนนี้ฉันได้ไปเที่ยวมาแล้วถึง 9 ประเทศเพราะทำอะโทมี่ค่ะ ไม่กี่ปีก่อน ฉันเคยไปใช้ชีวิตอยู่ที่อินโดนีเซียเต็มๆ1 เดือนเลยนะ เป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจมากเลยนะ พอกลับมาเปิดดู Life Scenario อีกครั้งก็ยิ่งมั่นใจเลยว่ามันทำได้จริงๆ ถ้าเราเขียนมันออกมา เพราะฉันทำ code contact ผ่านกิจกรรมที่ได้เจอคนเป็นร้อยไปเรื่อยๆ แล้วก็เขียน Life Scenario ไปพร้อมกับฝันอยู่ตลอดเวลา สุดท้ายก็ได้รับข้อความว่าฉันได้เข้าไปอยู่ใน Leader Club แล้วนะ นี่ก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายที่ฉันเคยเขียนไว้ใน Life Scenario เหมือนกัน พอได้จริงๆ แล้วรู้สึกดีมากเลย ก่อนจะเริ่มเขียน Life Scenario ฉันไม่ใช่คนที่มีเป้าหมายอะไรเป็นพิเศษเลยนะ ก็แค่ใช้ชีวิตไปตามสภาพแวดล้อมที่มี แต่พอเริ่มเขียน Life Scenario ฉันก็กลายเป็นคนที่สร้างชีวิตของตัวเองขึ้นมา ยิ่งเขียนก็ยิ่งมีสิ่งที่อยากทำเพิ่มขึ้นเยอะมากจนรู้สึกว่าชีวิตมันมีอะไรหลากหลายมากขึ้นเลย อยากให้ทุกคนลองเขียน Life Scenario ที่จะช่วยให้เราได้ฝันกันแบบหลากหลายดูนะ